Ross Payakorn สวัสดีค่ะ สมัยนี้เนี่ยใครจะหาแฟนสักคนไม่ใช่เรื่องยากเลย ถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างประเทศ ไม่เหมือนสมัย ยี่สิบ ปีก่อนนะคะ ที่ค่าโทรศัพท์นี่แพงโหดๆเลย โทรทางไกลต่างประเทศเนี่ยจ่ายเป็นหมื่นก็มีนะคะ เห็นเด็กรุ่นใหม่หาแฟนผ่านแอปหลายช่องทาง สะดวกสุดๆค่ะ มาดูเด็กสาวคนนี้กัน เธอลัคนาราศีมีนนะคะ เพิ่งเรียนจบใหม่ๆ ด้านโภชนาการ กำลังหางานทำค่ะ อาจารย์เห็นพื้นดวงงานก็ดีอยู่นะคะ แต่สองปีนี้อาจจะยังไม่นิ่งนะ ยังไม่ถูกใจ ทำไม่นานก็หาใหม่อีก งานที่จะทำทางเลือกไปทางงานโรงแรมหรือโรงงานที่เกี่ยวกับฟู้ดไซน์ก็ได้ อยากเตือนเรื่องเงินไม่เด่นเลย ขอให้ได้งานมั่นคงอ่ะ ต้องรู้จักบริหารการเงินให้ดีๆ เผื่อว่าตอนแก่จะได้ไม่ลำบากมาก เธอน่าจะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ญาติพี่น้องเยอะมาก ระวังการคบเพื่อน ดาวเสาร์กาลกินีอยู่สหัชชะ อาจารย์เคยเจอเพื่อนชอบเที่ยวชอบดื่มนะคะ ดาวพุธเกษตรตกอริ มีคู่ฐานะดีแต่ไม่ค่อยราบรื่น มักจะขัดแย้งมีปากเสียงกันได้ ฐานะดีเนี่ยแต่เจอคู่ข่มก็มีนะคะ ดวงนี้นะบริวารดี แต่ผู้ใหญ่ไม่ค่อยสนับสนุน ต้องทำอะไรด้วยความสามารถของตัวเอง หรือจะไปสอบเข้าราชการก็น่าจะดี เธอคุยกับผู้ชายต่างชาตินะคะ สงสัยว่าทำไมคุยๆแล้วก็เงียบหายไป มาโยงเข้ากับศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐานกันค่ะ เธอเพิ่งคุยกับผู้ชายได้ไม่นาน ปีนี้เนี่ยดวงเธอสัมพันธ์กับดาวเสาร์ชนทนังอริสุภะ แต่คบกันจริงนะคะ อาจจะไม่ได้ดีก็ได้ ตัวเธอเกิดวันพฤหัส เธอชอบฝ่ายชายมากกว่า ดาวพฤหัสชนพันธุทาสีแต่ตกโรกาวินาศในทักษามหาพูด ความขัดแย้งในอนาคตก็มีค่ะ แต่พอมาดูดวงจากฝ่ายชาย ดาวคู่ปัตตนิ ดาวอังคาร เธอจะได้เจอผู้หญิงเก่งๆที่เป็นผู้นำ แต่ถ้าเป็นดาวพุธทาสี ผู้ชายดันไปเลือกดาวพุธมากกว่า ดูน่าจะมีแฟนอยู่แล้วนะคะ คงไม่คิดอะไรกับเธอ แต่คุยเป็นเพื่อนกันไปก็ดีกว่า ดาวศุกร์ตรงสหัชชะในดวงฝ่ายชาย ดาวพุธตนุ ไปตรงสหัชชะในฝ่ายหญิง อาจารย์เตือนเผื่อใจไว้หน่อยนะ แต่ถ้ายังอยากจะคุยต่อก็คบเป็นเพื่อนไป ผู้ชายก็ไม่ได้รังเกียจเธอนะคะ คุยได้เลย ไม่ได้ปฏิเสธความสัมพันธ์ในความเป็นเพื่อน กับรู้สึกดีด้วย เธอยอมรับว่าชอบฝ่ายชายจริงค่ะ เห็นไหมคะ ดวงดาวมันบอกมาในพื้นดวงของทุกคนอยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากดูดวงละเอียดแบบนี้อยากเรียนโหราศาสตร์ไทยหรือศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐาน ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้ค่ะ ภาพประกอบพิซซ่าเบเสียงดนตรีคีเนมาสเตอร์ค่ะ